สวัสดีครับ บ่าวเป้ลำดวน channel ครับ มื้อนี้ที่พาพี่น้องมาเบิ่งการ ออกดอนปู่ตาประจำหมู่บ้านของบ่าวเป้ครับ ซึ่งเป็นอาคารแรกของเดือนสามของทุกปีนะครับ ปีนี้2567ครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเด้อพี่น้องบ่าวเป้ที่บ่ได้บรรยายอยากให้พี่น้องได้ฟัง เสียงสดๆไปเลยนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆครับ EP1 ครับ
ใจมันสิมาเก็บมันกันได้
ล่าง ขนมหยังจี้เขาหนูขนม
เสียงรถก็มาส่งพวกป้า เสียงรถก็มาส่งพวกป้าอ้อยบ่นอนฟังอยู่
ยังอ่ะ คิดเที่ยวคิดกันในเขาคือกัน
ตาม
พี่น้องนะครับ พี่น้องผมขออนุญาตนะครับ นะครับขออนุญาตนะครับพี่น้อง นะครับทุกท่าน นะครับมื้อนี้นะครับซึ่งเป็นมือสำคัญนะครับมือสำคัญประเพณีเดือนสาม นะครับ ออกแนวพอเลี้ยงปู่ตาเฮานะครับ ตามที่ประชุมประจำเดือนนะครับผมได้แจ้งนะครับได้แจ้งได้ปรึกษาหารือนะครับแล้วก็แต่งตั้ง
ถ่ายลงหาเฮานำเลย
เขาพอเขาจำไม่นะครับแทนคนเก่าเพิ่นได้ เสียชีวิต นะครับ แต่ในที่ประชุม ก็ได้แต่งตั้งนะครับพญวี นะครับสมารีเป็นพอเขาจำคนใหม่นะครับให้คนพี่น้องเขาได้รับทราบร่วมกัน นะครับ แล้วก็ในมื้อนี้นะครับก็สิ ได้ เรียนเชิญนะครับทางพ่อใหญ่วีเขาหรือว่าพ่อเขาจำไม่นะครับเพิ่นได้พาพี่พาน้อง พาลูกพาหลานนะครับได้ประกอบพิธี ทางศาสนานะครับเริ่มตั้งแต่ มื้อนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเราได้รับทราบนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ได้ ประกอบพิธี เรื่องศาลเจ้าปู่ตาเฮากะ แต่ก่อนก็เป็นเรื่องของเขาจำนางเทียมมาโดนนานเติบเนาะ ก็อยากให้เพิ่นมอบหมายให้เนาะให้เพิ่นได้ ลาออก เพิ่นจะรับลากะลาแต่ในเรื่องกล่าวแต่ก็ยังดูแลบริบัติปัฏฐาคือเก่า ผู้เพิ่นได้กล่าวมาแต่ก่อนก็ให้เพิ่นได้กล่าวบอกปู่ตา ได้มอบหมายให้ผู้ใดทำหน้าที่ต่อไปอีกหลังจากผู้ใหญ่แจ้งให้ ลูกบ้านรับทราบแล้วนะครับ กล่าวศาลเจ้าปู่ตาครับ กะเฮ็ดไทยไปน้ำกะเฮ็ดไปน้ำกะสิการจัดกะสิบ่คือเก่าเดี๋ยวนี้ เราก็จะลง หม้อเดียวกัน หมดไหมก็ยัง
วิ่งเหมือนเราไป
แต่ว่าบ่เอาเมียผู้เดียวกันเด้อ
อันนี้
เบียร์น่ะก็เทลงผสมใส่กันกับเราโลด
เมียบ่เอาผู้เดียวกันเนี่ยมันจะแย่งกัน
เบียร์น่ะก็ถอกใส่กันเลยน้ำส้มเลย ใส่มากินที่เก่าเลยแล้วกินกันเลยลงมาอยู่เดียวกัน
มันมีตำราอย่างนอกเพิ่นว่าเลี้ยงกาวศาลเจ้าปู่ตาแล้วทุกสิ่งอย่างเฮามาสินมาไหว้นี่มันจะต้อง ลาเพิ่นแล้วเฮามากินร่วมกันนี่เกิดมงคลว่าคือบุญกับจีนั่นล่ะ
ผมนั่นผมกำลังเด้
เกิดมงคลอยู่ดีมีแฮงทุกคน
เทใส่กัน
ของ ถวายเพิ่นเป็นมงคล
ก็นอนพอ
ไม่นอนกันเลี้ยงด้วยกันขวดเยี่ยมหน่อยกันเยี่ยมมากเลี้ยงร่วมกันกับเราก็เป็นอย่าง
เลี้ยงกัน
อ๋อบ่ได้มาแย่ง
กันแน่ขวดกักมันบ่ได้ห่อไปบ่ถือ
แม่เหมือนแต่เย็น
น้ำขวดเราน้ำขวดเราก็ซื้อเลขถือเลยดิ
แม่เหมือน หวยหวยหวยเลย
โอ้ตายยันนวดน้ำแน่เด้อน่ะ
มาเลย
นวด
นวด